ยักษ์ เป็นบ่ลงมาบ่เป็นลงมา ลงมาบ่เป็นจะเกาะอย่าง
นี่คือทำซุ้มป้ายวัดพี่น้อง
นะ ทำที่เป็นป้ายนะทำป้าย
โอ้ทำซุ้มป้ายวัดโดย
นะครับโดยช่างเดียวกับสร้างกุฏิพระอาจารย์
ช่างชำนาญการพิเศษ นี่นะ FC ช่างที่ทำกุฏิ พระอาจารย์
ช่างทีมงานเดียวกัน
นะครับนู่นกุฏิสวยมาก
นะครับผม
สวย
ทรงไทย
สวยแบบทรงไทย
นะครับผม
ตายแล้วพี่น้อง
อันนี้งานทำตีมือของเลยหนึ่งอย่างเลย โอ้นะครับผม นี่ก็ เป็นซุ้มนะซุ้มสำหรับทำป้ายนะ FC เวลาเข้าวัดก็เห็นป้ายวัดเลย
อ๋อป้ายวัดหน้าวัดเลย
นะครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นจิตอาสา จะเป็นรุ่นตา รุ่นคุณพ่อ
คนที่ใส่แขนสีส้มนะสุดยอดนั่นน่ะนะ ทำงานนี่รับจ้างทุกราชอาณาจักร แกทำเป็นทุกอย่างนั่นนะ
แฝดสาม
เก็บใบทำเฟส5ต่อไปเนี่ย
สีส้มนี่แหละ
แขนสีส้มนั่นเลยครับผมลุงงาของแท้นะครับผม ผมไม่มีสาระเลยผมโนนนี่เนาะเป็นไรวะ นี่ครับผม
จริงๆต้องมีนั่งร้านสักตัวหนึ่งเนาะ
นี่เป็นพื้นที่วัดของพระอาจารย์นะครับผมพระอาจารย์ที่เราไปเที่ยวลาวด้วยนะ FC ก็ดูภาพกว้างๆครับผม นี่ครับผม
ก็สวยงาม
นั่นก็เป็นศาลา
ป้าย
นะวันนี้ก็เป็น โบสถ์นะครับผมแล้วก็เป็นกุฏิของพระลูกวัดนะครับผมส่วนนั่นก็เป็นกุฏิของพระอาจารย์นะครับผม นั่นก็เป็นห้องครัวนะครับแล้วก็เป็น ศูนย์ เด็กเรียนก่อนวัยสมัยแต่ก่อนครับแต่ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ย้ายออกไปข้างนอกแล้วนะครับ FC
ก็เป็นอีกหนึ่งจิตอาสาก็จะเป็นพ่อน้องบ่าวแล้วก็
นะครับผม นี่นะครับผม นะครับก็พื้นที่วัดสะอาดสะอ้านครับ FC เป็นวัดประจำหมู่บ้านของผมเองนะครับตำบลกุฏิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครครับ FC นี่ครับก็มาดู ช่างทำซุ้มป้ายนะครับป้ายวัดนะครับผม นี่นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอสวัสดีครับ